สวัสดีค่ะ สวัสดี วันจุ ดี ดีดีนางตม ตอดอกอปะอาโนกอปา
คำชี้แจง
ดำดินแดง
นักเรียน
นาเดีย
ศึกษา
ดึกษา
ความรู้
วาอือ
และ
เน
ทำแบบฝึกหัด
อะแกดิอา
เรื่อง
เนีย
ใช้ไฟฟ้า
ยาดาดา
อย่างประหยัด
ยาดายา
และ
เน
ปลอดภัย
นอไอ
อย่างไร
ยาไอ
เริ่มตั้งแต่
เยตาเย
หน้า
นะ
เก้าสิบแปด
จะแป
ถึง
ดี
เก้าสิบเก้า
ตาตา
กิจกรรม
ดิดาตา
ที่
ดี
หนึ่งจุดสาม
ดีจุดตาม
ใช้
นะ
ไฟฟ้า
ยาปา
อย่างประหยัด
ยาดายา
และ
เน
ปลอดภัย
อาอา
ได้อย่างไร
ยาอาไอ
จุดประสงค์
จุดตะโต
ของ
คอ
กิจกรรม
ดิดาดา
ทำ
อาม
กิจกรรม
ดิดาตา
นี้
ดี
เพื่อ
เนีย
สืบค้น
เดโอ
ข้อมูล
บอดู
และ
เน
อธิบาย
ดาดิมา
เกี่ยวกับ
ยาดา
ประโยชน์
ยาดู
และ
เน
อันตราย
ยาดาดา
จากไฟฟ้า
ยาดาดา
สืบค้น
เดโด
ข้อมูล
ดออือ
และ
เน
อธิบาย
ดาดิมา
เกี่ยวกับ
ยาดา
การใช้
ยาดา
ไฟฟ้า
ยาปา
อย่าง
ยา
ประหยัด
ยายา
และ
เน
ปลอดภัย
อาไอ
บันทึกผล
บะดิโด
การทำ
ดาอาม
กิจกรรม
ดิดาตา
ผล
กง
การ
ตา
อธิบาย
ดิตา
ตาราง
ยาดา
หนึ่ง
เนน
กิจกรรม
ดิดาตา
ที่
ดี
เกี่ยวข้อง
ดอดอ
กับ
ยา
การใช้
ยายา
ไฟฟ้า
ยาปา
อย่างประหยัด
ยาดายา
กิจกรรม
ดิดาตา
หนึ่ง
เดิน
เปิด
เจอ
โทรทัศน์
โดอานา
ทิ้งไว้
ดิวา
โดย
ดู
ไม่มี
มักมี
คนด
กู อือ
ประหยัด
ดะยะ
ความประหยัด
วะดะยะ
ไม่ประหยัด
บะดะดะ
ข้อสอง
ดะดะ
เปิด
เบอ
หลอดไฟฟ้า
ดะดะดะดา
หลายดวง
ดะด้วย
ทิ้งไว้
ดีวัน
ใน
ใน
เวลา
เวลา
กลางวัน
ดะรัง
ไม่ประหยัด
ดะดะยะ
รีดผ้า
ดีอา
ครั้งละ
ดะดา
หลายหลายตัว
ดะดะดะดว
ประหยัด
ดะยะ อปีอะ